สวัสดีครับวันนี้นะผมจะมารีวิวไม้ตัว Drive เก้า X นะไม้ตัวนี้ผมติดรีวิวไว้ตั้งแต่ตอนที่ผม unbox นะฮะตัว Gold Medalist นะครับ คือตัวนี้เป็น Drive เก้า X นะตัวนี้เป็นไม้ที่ผม ลองไว้ นานแล้วนะฮะผมลองไว้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ตอนนั้นผมยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวทีนี้ผมจะมารีวิวให้ชัดอีกทีหนึ่งนะ นะฮะ ตัวนี้ ถ้าเกิดจากภายนอกนะดูดูดูจากภายนอกนะ สีเขาก็ค่อนข้างสวยนะสำหรับผมอะ เราเป็นคนชอบสีโทนนี้อยู่แล้วไง นะฮะ คือเวลาผมมองอะผมแม่งนึกถึงอะไรรู้ป่ะตัวเนี้ย ผมนึกถึงดูออร่าเจ็ดอะ ดูออร่าเจ็ดที่เป็นสีดำอะที่ไม่เข้าไทยอะตัวเนี้ยสีใช้ได้เลย นะ สวยสำหรับผมนะผมชอบผมชอบผมชอบ แล้วก็ ข้อที่ทุกคนไม่เคยสังเกตนะดูตรงนี้นะ เนี่ย เนี่ยเห็นนะเห็นนะ เฟรมมันเป็นเฟรม twist อะมันเป็นแบบมันเป็นเกลียวอะ มันทำให้ผมนึกถึงพวกไม้ยี่ห้อหนึ่งตอนนั้นที่ มันชื่อว่า Gosen Inferno นะ Gosen Inferno ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะเป็นเฟรมบิดๆแบบนี้แหละมันจะช่วยในเรื่องการถ่ายเทอากาศนะ อ่ะผมมาเริ่มด้วยการการบอกก่อนว่า Drive เก้า X เป็นไม้แบบไหนนะ Drive เก้า X เนี่ย มันเป็นไม้อ่า all round นะครับ all round นี่หมายถึงถ้าเกิดเทียบกับ Yonex ก็คือพวก Arc Saber นะฮะถ้าเป็น Li-Ning ก็คือ Aeronaut นะครับ ก็ตัวไม้เขาว่าจะเล่นได้ทั้งเกมรุกและเกมรับนะครับ ข้อดีของไม้ออราวเนี่ยคือความการทิ้งการทิ้งน้ำหนักของหัวมันจะอยู่แค่ประมาณนี้นะ มันจะอยู่แค่ประมาณจุดนี้นะฮะเลขเขาเรียกอะไรว่าสาม กับเก้านาฬิกานะครับมันจะไม่ได้ทิ้งหัวหนักมากนะครับ ก็ คือไม้ออราวเนี่ยเหมาะทั้งเล่นคู่และเล่นเดี่ยวนะอันนี้ต้องพูดกันตรงๆนะ ไม้เนี้ยอีกมุมหนึ่งที่ผมมองอะทำให้ผมนึกถึง Nanoflare เจ็ดร้อยเหมือนกันนะเพราะว่าเฟรมเขาจะสไตล์เดียวกันนะ นะฮะ สไตล์เดียวกันใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าเฟรมตัวนี้จะหนากว่านิดนึงนะฮะ คือตัวเนี้ยที่อ่าผมจะเริ่มด้วยจุดเด่นของเขาเลยอย่างแรกนะ ที่ผมตีแล้วผมรู้สึกเลยคือก้านมันเขานุ่ม นะคือทุกคนอะเมื่อก่อนอะจะเรียกก้านไอตัวเนี้ยผมอ่านไม่ออกเหมือนกัน เขาเรียกว่าอะไร Pyrofil นะฮะ Pyrofil นะ คือทุกคนอาจจะไม่เรียกก้านมันว่าด้วยเทคโนโลยีของเขาเขาจะเรียกว่าก้านมิตซูนะครับทุกคนจะเรียกว่าก้านมิตซู ซึ่งก้านมิตซูเนี่ย มันคือ มันเป็น ก้านของไม้กอล์ฟอะนะฮะก้านของไม้กอล์ฟอะนะ นะครับมันเป็นก้านของไม้กอล์ฟนะ คือมันจะค่อนข้างนุ่มนะครับเด้งนะฮะ การสะเทือนกลับของแรงแรงส่งอ่ะมันเขาไม่เรียกแรงส่งดิเขาเรียกอะไรอ่ะ การสั่นอ่ะมันน้อยนะฮะเวลาเราตีอ่ะปึ้งแล้วมันไม่ค่อยมีการสะเทือนมาถึงข้อศอกนะอันนี้คือจุดเด่นของไม้นี้คือก้านเขาค่อนข้างดีนะฮะเขาให้ตัวไวนะสมมติเราตีเสร็จปุ๊บปึ้ง เขางอปุ๊บแล้วเขากลับมา เป็นไม้ที่แข็งๆเหมือนเดิมอะเร็วมากๆนะครับอันนี้คือข้อดีของเขาเลยนะฮะ แล้วก็ ไม้นี้เป็นไม้ที่ สำหรับผมนะ อยู่หลังคอร์ดอะโอเคมากนะฮะตบตบดีนะฮะเพราะว่าผมว่าไม้หัวหนักอะบางทีเวลาเรามาเล่นพวกเรามาเล่นคู่เต็มๆอะมันตีไม่ค่อยทันนะแต่ถ้าตัวเนี้ยอยู่หลังคอร์ดอะก็คือใช้ได้เลยนะฮะตบเอาอยู่นะฮะก็ลูกก็จิกดีนะฮะแล้วก็ลูกตัดเนี่ยคุมคุมน้ำหนักง่ายกว่าพวกไม้ตระกูลเบฟสวอตหรือเจ็ตนะเพราะว่าน้ำหนักหัวมันอยู่มันมีน้ำหนักหัวนิดนึงอ่ะมันทำให้เราคุมคุมน้ำหนักมือง่ายขึ้นนะลูกตัดมันจะลงเร็วกว่าลูกตบมันก็จะมันจะปักกว่านะไม่ต้องใช้ข้อมือมากเท่าพวกไม้ตระกูลเบฟสิบสองหรือว่าเจ็ตสิบสองนะแบบเบฟสิบสองเบฟสปีดอะไรเบฟเบฟสวอตเจ็ตสปีดอะไรพวกเนี้ยนะ พวกนั้นนะต้องใช้ข้อมือค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะทำให้ลูกมันจิกแต่พวกเนี้ยมันจะมีไม้ตระกูลเนี้ยมันจะ มันจะช่วยส่งระดับหนึ่งอยู่แล้วเพราะมันมีน้ำหนักหัวที่ค่อนข้างเยอะนะ ก็ส่วนลูกดาดอ่ะก็ถามผมว่าดีไหมดีนะครับมันก็แต่มันถามว่าดีเท่าพวกเบฟสิบสองไหมนะไม้ไม่ไวเท่าแต่เวลาถ้าเราโดนเต็มๆอ่ะผมว่า ความเร็วของลูกที่มันออกไปอ่ะมันเร็วกว่านะเพราะว่ามันมีแรงส่งจากหัวมากกว่า นะครับ แล้วก็ลูกเซฟอ่ะง่ายคนส่วนใหญ่อ่ะตีพวกไม้หัวเบาอ่ะจะมีปัญหาเรื่องลูกเซฟนะนี่ผมต้องบอกตรงๆเพราะว่า เขาไม่ได้มีการสะบัดข้อมือนะครับการบางทีอ่ะคนที่จะเซฟลูกให้ถึงหลังมันต้องมีการสะบัดข้อมือนิดนึงถ้าไม้ไม่มีแรงส่งอะนะแต่ตัวเนี้ยมันมีแรงส่งนะมันเซฟถึงหลังค่อนข้างสบายนะฮะ เรื่องเกมรับการพลิกหน้าไม้ถามว่าเร็วไหมเร็วแต่ไม่ได้เร็วมากนะครับไม่ได้เร็วมากนะฮะ ก็จะอยู่ประมาณ เทียบแล้วก็ประมาณอาร์คสิบนะตัวนี้ประมาณอาร์คสิบนะ อาร์คสิบ เอ็น ห้าสิบ นะตัวนี้จะอยู่ประมาณนั้นนะฮะอาร์คสิบ แอโรนอต เจ็ดพันนะครับประมาณนั้นนะฮะนี่ตัวนี้เลยได้เลยประมาณสองตัวเนี้ย จะเปรียบเทียบง่ายมากๆนะครับ แล้ว ถ้าให้ผม แนะนำว่าใครเป็นคนใช้ใช่ไหมเหมาะสำหรับบุคคลประเภทไหน เหมาะสำหรับคนที่ เล่นคู่นะฮะเล่นคู่เน้นเกมวางนะฮะเน้นเกมวางไปกับบุกนะครับ ไม่ได้ตีดาดตลอดไม่ได้ชอบกระแทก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 ตลอดนะ นะฮะจะเป็นคนที่ชอบเกมวางชอบเกมบุกนะฮะตัวนี้เหมาะนะครับถามว่ามือใหม่ตีได้ไหมมือใหม่ตีได้ตัวนี้ไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าแรงส่งเขาค่อนข้างดีเซฟถึงหลังง่ายนะฮะลูกช่วยช่วยให้ลูกตบดีขึ้นนะครับหน้าไม้ไม่ได้ช้ามือใหม่ตีได้เลยนะฮะ ถ้าถามผมว่าผมตี สาม ยู หรือ สี่ ยู รุ่นนี้รุ่นนี้ผมตี สาม ยู นะครับ เพราะว่าเขาเป็นไม้ balance เขาไม่ได้เป็นไม้หัวหนักนะ ก็ใครสนใจไม้ Drive เก้า X นะ ก็สามารถสั่งที่เราได้นะครับ เรามีทั้งแบบ box set นะฮะ แบบ Gold Medalist Box Set นะครับ แล้วก็ทั้งแบบ แบบไม้เดี่ยวนะครับ ก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ Facebook ไทซานแบดมินตันนะครับ ขอบคุณมากครับ